คือน้องก็สั่งไว้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้สั่งเราสั่งว่าให้บอกใครบ้างก็บอกพี่ยาบอกพี่ก็รู้เลยว่าคือบอกเนี่ยคือให้เราไปดูแลน้อง
อย่างคำสั่งเสียที่มาถึงเราคือยังไงบ้างครับ
ก็คือบอกให้บอกพี่ยา ก็คือจริง ๆ ก็เจอกันก่อนน้องจะทรุดนี่ก็เจอกันอยู่ค่ะ เวลามีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะไม่ค่อยเล่า ก็จะส่งแต่ความสนุกสนานความน่ารักสดใสสไตล์เขามาให้เรา
แสดงว่าไม่ได้แสดงความอ่อนแอของการที่
อาการหรืออะไร
ค่ะ
โดนโรคทำร้าย
ค่ะ ใช่ๆก็คือ คือเรารู้อยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ากลับมาคราวนี้คือมันเข้าไประบบข้างในแล้ว บอกว่าน้องเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีไปในที่ดีๆนะ พี่รักน้องเสมอ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้ร่วมกันมาทำมันมาอย่างเงี้ยพี่จะจดจำแต่สิ่งดีๆของน้องไว้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลทางนี้ เชื่อว่าทุกคนน่ะรักและดูแลแองจี้ได้ดีแน่นอน น้องก็ไปแบบหลับให้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพอเมื่อกี้นอนยิ้มแบบไปอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยครับ
ก็ จริงๆไปที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ไปดูแลน้องตรงนู้นแล้ว แต่ก็บอกน้องแล้วค่ะ คือน้องก็สั่งไว้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้สั่งเราสั่งว่า ให้บอกใครบ้างก็บอกพี่ยาบอกพี่ก็รู้เลยว่าคือบอกเนี่ยคือให้เราไปดูแลน้อง
อย่างคำสั่งเสียที่มาถึงเราคือยังไงบ้างครับ
ก็คือบอกให้บอกพี่ยา ก็คือจริง ๆ ก็เจอกันก่อนน้องจะทรุดนี่ก็เจอกันอยู่ค่ะ ก็คือไป เหมือนได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันแบบวันหนึ่งเลยอะค่ะไปคอนโดน้องก็ไปว่ายน้ำไปเล่นไปอะไรกันสนุกสนาน
อืม
แล้วก็ส่งน้องไป ส่งน้องแองจี้ไปแข่งที่ต่างประเทศก็ไปส่งกัน พอไปถึงนู่นก็กลับมาก็ทรุด
อืมอย่างตอนนั้นที่ใช้ชีวิตหนึ่งวันเราทราบไหมครับว่าเขากำลังเผชิญ
ทราบอยู่แล้วค่ะ คือเราทราบอยู่แล้วว่าน้องป่วย แต่คือน้องไม่เคยเล่าบอกเล่าถึงความเจ็บปวดของตัวเอง หรือความทุกข์เวลามีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะไม่ค่อยเล่า ก็จะส่งแต่ความสนุกสนานความน่ารักสดใสสไตล์เขามาให้เรา
แสดงว่าไม่ได้แสดงความอ่อนแอของการที่
อาการหรืออะไร
ค่ะ
โดนโรคทำร้าย
ค่ะ ใช่ๆก็คือ คือเรารู้อยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่า มันหายไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ากลับมาคราวนี้คือมันเข้าไประบบข้างในแล้ว
เขามีความกังวลอะไรไหมครับณวันนั้นที่เราเจอเขา
ก็ ไม่ค่ะ งานหลักของน้องหญิงก็คือดูแลน้องแองจี้อย่างเดียว ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกหมดเลย
อืม
ก็คือความสุขของน้องก็คือการได้ดูแลน้องแองจี้
อืม
แต่ก็ยังมีไปหาหมอไปพบแพทย์รับมีการรักษา
ก็ปกติ ก็ปกติค่ะ รักษาปกติ
แต่ก็ไม่ได้บอกคนมากเยอะมาก
อะไรนะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกคนเยอะมากใช่ไหมแบบ
ก็ทราบแต่สนิทๆภายในค่ะ
ครอบครัว
อืมแสดงว่าภายนอกของหญิงก็คือไม่ใช่เหมือนคนป่วย
ก็ไม่มีใครรู้ ก็คืออย่างไปสัมภาษณ์ตอนก่อนส่งน้องไป
กันยาตอนนั้นเออ
แข่งต่างประเทศที่ไปหลาย ๆสำนักข่าวนะคะ อันนั้นทุกคนก็ไม่ทราบ แต่เราก็ทราบอยู่แล้วว่ายังไง
เออ อืม
แต่ตอนนั้นอยู่ในระยะที่เท่าไรแล้วอันนี้มีใครรู้
จริงๆมันเราไม่รู้ว่ามันกลับมาตอนไหนอะค่ะแต่ว่าคือน้องมาทรุดตอนหลังกลับจากต่างประเทศ
อืม อืม อืม
ตอนที่น้องกลับมาจากอเมริกาของแองจี้แล้วมาเมืองไทยแล้วเราได้เจออีกไหมครับหรือว่า
ไม่ได้เจอค่ะเพราะว่าตอนไปส่งเนี่ยก็คือส่งน้องไปแล้วน้องก็เริ่มอาการมีอาการที่นู่นแล้วกลับมาก็คือเริ่มไม่ดีแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลย
เออ เราทราบตอนไหนครับ ว่า
แต่แรกเลยไหม
จริงๆเราทราบตั้งแต่แรกแล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันก็จะคุยแต่เรื่องเวลาเจอกันก็จะ
เรื่องป่วย
กินนู่นไหมกินนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุยกันแบบปกติ
อืม แสดงว่าพี่หญิงไม่เคยแสดงเผยความอ่อนแอหรือปรับทุกข์หรือว่า
ใช่ๆน้องไม่เคยต่อให้แบบเอาจริงๆเราเดินทางกันมายาวนานเนี่ยแม้แต่เรื่องความรักเรื่องอะไรเวลาน้องมีความทุกข์น้องก็ไม่เคยเอาความทุกข์มาใส่เราก็จะคุยกันแต่เรื่องอื่นไป
อืม เออ เออ
แล้ว
จริงๆพอได้ข่าวเราตกใจไหมเพราะด้วยความที่เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าวันอาทิตย์เดินเข้าโรงพยาบาลไปให้กี่
ก็ตกใจเพราะว่าพี่โทรพี่ๆเขาโทรหาตอนตี 5กว่าๆก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันมาตอนเช้ามืดอะไรเงี้ยปกติจะปิดโทรศัพท์แต่วันนี้ไม่ได้ปิดก็รับสายก็ยังงงๆอยู่ว่า
อืม
มันถึงเวลาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วเวลาที่แต่เราทราบว่าน้องป่วยนี่ประมาณกี่ปีอะ
โอ้โฮก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเอาจริงๆเราทำงานมาด้วยกันตลอดถ่ายหนังถ่ายอะไร
ที่น้องเริ่มเป็นที่เราเริ่มทราบ
ก็รู้มาตลอดอะค่ะแต่ว่ารักษาหายแล้วนู่นนั่นนี่คือ
อ๋อตอนแรกเรา
น้องจะบอกตลอดแต่ว่าเราก็คุยกันเป็นเรื่องปกติไปแล้วก็บอกน้องไปว่าคือสมัยนี้หมอเก่งแล้วก็
อืม
เราก็ดูแลตัวเองมันก็ไม่น่ากลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในระยะเวลากี่ปีครับกับการที่เขาจะต้องเผชิญภาวะเป็นมะเร็งเต้านม
ก็
โอ้โฮ
มันจะทราบมาก่อน
น่าจะ
10
อืมไม่ถึง10ค่ะไม่ถึง10ไม่ถึง10ปี
ประมาณ
จำปีไม่ได้อะ
อืม
ก่อนโควิดป่ะครับผม
ก็เพราะว่า ก่อนค่ะก่อนโควิดค่ะก่อนโควิด
อืม แล้วอย่างวันนี้เขา request ให้พี่มาแต่งหน้าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับว่าสีหน้าเมื่อกี้คนบอกว่าน้องพี่นอนยิ้มแบบมีความ
ก็
ไปสบาย
ก็ยิ้มก็บอกน้องว่าวันนี้ต้องตามใจพี่นะ
อ่ะ
อา
ทุกทีก็จะแบบทุกทีก็ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาเยอะไปมากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกน้องว่าวันนี้
อ๋อ อืม
ไม่มีสิทธิ์เถียงพี่แล้ว
อ่า
เออ
ไม่งั้นย้อนกลับไปความสัมพันธ์ของเรากับพี่หญิงเป็นยังไงบ้างครับผม
พี่ก็ เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้อง
ครั้งแรกที่แต่งหน้าให้เขาจำได้ไหมว่าแต่งเมื่อไหร่
เป็นยังไง
โอ้โฮจำไม่ได้เลยแต่ว่าจำได้คือถ่ายไปถ่ายสยามบันเทิงกันน่ะที่แบบว่าได้คุยกันเยอะนิดหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าหลายคนมองว่าพี่หญิงคือหน้าไทยปนความหมวยตาเฉี่ยวอะไรเงี้ย
เออ
อืมน้องก็น่ารักตอนนั้นเด็กเด็กมากๆเลยค่ะโอ้โฮยังจำไม่ได้ว่าปีไหนแต่เด็กมาก
อ่า ถ้ามองในฐานะเราเป็นช่างแต่งหน้าเรามองใบหน้าของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ ก็สคือเขาไม่ได้เป็นคนสวยอะค่ะแต่เขาเป็นคนเก๋
อ่า
เป็นคนหน้าเก๋เป็นคนน่ารักในสไตล์เขา
อ่า
คนยกให้เป็นตำนานนางเงือกอะพี่รู้สึกไงบ้างแบบพูดถึง
เออ
แต่งหน้าก็คุยกันปกติเหมือนเราแต่งกันปกติเลยอะค่ะก็บอกว่าวันนี้ต้องยอมพี่นะพี่จะแต่งแบบนี้นู่นนั่นนี่ก็แต่ว่าน้องสวยวันนี้น้องสวยนะบอกว่าน้องเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีไปในที่ดีๆนะพี่รักน้องเสมอแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้ร่วมกันมาทำกันมาอย่างเงี้ยพี่จะจดจำแต่สิ่งดีๆของน้องไว้แล้วก็ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลทางนี้เชื่อว่าทุกคนน่ะรักและดูแลแองจี้ได้ดีแน่นอนน้องก็ไปแบบหลับให้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุยกันปกติก็จะแต่งไปคุยไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งให้จนวันสุดท้ายเลยนะพี่เนาะ
มัน
ใช่ๆไม่
มันแบบแต่งไปร้องไห้ไปไหมวันนี้ อืม
ไม่เพราะเราเพราะน้องบอกแล้วน้องไม่อยากให้ทุกคนเศร้าเราก็จะบอกว่าพี่จะพยายามไม่ร้องนะไม่อยากให้เห็นหนูมุมว่าทุกคนเศร้าเสียใจนะอะไรเงี้ยก็คืออยากให้น้องไปให้สบายก็คืออย่างเสื้อผ้าเหมือนกันก็บอกให้ใส่สีสันใส่อะไรมาได้เลยก็เลยบอกว่าเอองั้นพี่ไม่ใส่สีดำ
อืม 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 อืม
ก็ใส่
พี่ก็เลยใส่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินตามที่แบบ
แล้วจริงๆหญิงเขาชอบสีอะไรพี่อะ
อืมไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าส่วนมากเขาจะชอบสี earth earth อะค่ะสี earth
อื ม
สไตล์ earth tone อะไรอย่างเงี้ย
เออ
สุดท้ายแล้วความทรงจำถ้าพูดถึงหญิงจุฬาลักษณ์ในความทรงจำของพี่คืออะไร
ก็คือความเป็นน้องที่น่ารักสดใสไม่มีความ ช่างแต่งหน้าดารามันไม่มี level นั้นน่ะค่ะคือเราเป็นพี่เป็นน้องกันทุกสิ่งทุกอย่างน้องกินอะไรเรากินอันนั้นน้องนอนตรงไหนน้องก็ดูแลเราอย่างที่ พี่น้องคนหนึ่งจะดูแลกัน
ก็คือเป็นคนง่ายๆไม่ถือตัว
ค่ะเป็นคนง่ายๆเลยไม่มีความแบบแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ โอกาสพิเศษน้องก็จะมีนู่นนั่นนี่ให้
ของขวัญ
มีของขวัญให้ทุกคนเล็กๆน้อยๆเออวันเกิดใครกองถ่ายวันนี้วันเกิดใครพี่ยามมีใครวันใครเกิดตรงนี้อะไรเงี้ยก็ต้องมีเค้กมาเซอร์ไพรส์ทุกคน
แสดงว่าใส่ใจแล้วไม่ลืมบุญคุณพระคุณที่ทุกคนช่วยเขาผลักดันเข้ามาวันนี้
ใช่ขนาดอยู่ในป่านะคะอยู่ทองผาภูมิ ทุกคนจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กเราก็เอ๊ะเอ๊ยเสร็จงานแล้วทำไมทุกคนหนีหมดอ้าวโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้เดินเคาะห้องคนนั้นไม่มีใครสนใจอ้าวทำอะไรกัน
อ่าอ่า
อยู่ๆทุกคนบอกพี่ยาพี่หญิงขอคุยด้วยหน่อยขอคุยเรื่องงานด้วยหน่อยอะไปคุยคุยเรื่องงานคุยเรื่องงานอะไรไปถึงปุ๊บยังไม่ถึงเลยค่ะ
อืม
นางเอก คาโรลีนโทรเดินมา Hey you Happy birthday เดี๋ยว วันเกิดฉันเหรอ
อืม
ลืม
อ๋อลืมวันเกิดตัวเอง
ลืมว่าตัวเอง
ด้วยความทำงานแล้วมันก็ลืมวันเกิดตัวเองแต่น้องไม่ลืมน้องก็เตรียมเค้กขนาดอยู่ในป่าเดี๋ยวเค้กมายังไงคือแบบเตรียมเค้กไว้ให้ทุกคนก็มากองรวมกันแล้วก็เซอร์ไพรส์เรา
เออ อืม อืม อืม
แล้วก็โทรหาสามีโทรหาลูกบอกว่าเนี่ย ทุกคนรออยู่ รอ Happy Birthday อยู่อ้าวมันมีสัญญาณด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือความน่ารักของเขามันมากมันมากจริงๆคือเขาจะใส่ใจทุกคน
ก็คือใส่ใจซื้อใจทุกคนด้วยตัวเขาเอง
ใช่ๆๆก็คือไม่ใช่แค่เรานะคะน้องๆคนอื่นหรือใครเกิดเนี่ยวันนี้วันเกิดคนนี้เราทำอะไรกันดีก็จะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจำได้ดีกว่าเจ้าของวันเกิดอีก
ก็บนมันมีก่อนหน้านั้นพอดีเปิดกล้องวันเกิดน้องคนอื่นก็อีกคนหนึ่งเราก็จะจัดเซอร์ไพรส์กันอุ๊ยแล้วน้องก็บอกเกิดใกล้ๆกันเลยอย่างเงี้ยเขาก็จำเขาก็ memory แล้วค่ะว่าวันเกิดใคร
Happy New Year TOP DARA นะคะ ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจมาให้กันตลอดทั้งปีนะคะ อยากส่งแบบว่ากำลังใจดีๆ ให้กับแฟนคลับของ TOP DARA ทุกคนด้วยนะคะ ปีนี้อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้พวกเราหยุดเรื่องไม่ดีไว้แค่ ปีนี้แล้วปีหน้าก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ให้มันดียิ่ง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 ขึ้นไป แล้วก็ให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะคะ Happy New Year ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ